สวัสดีค่ะ ช่วยเลือกเสื้อแบบมินิมอลที่ใส่แล้วดูวิบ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 ใส่แล้วฮิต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 ให้หน่อยค่ะ
เสื้อร้านเราวิบและฮิตทุกตัวครับลูกค้า ไม่ทราบว่าลูกค้าซื้อเสื้อไปใส่เองหรือเปล่าครับ
อ๋อ ซื้อไปให้แฟนค่ะ
อืม
ตัวนี้ก็สวยนะคะ
เฮ้ย อันนี้กิ้งหนูเหรอ
ไม่ใช่นะตัวเอง ไม่ใช่นะ ตัวเอง ไม่ใช่นะ
บอกแล้วใช่ป่ะว่าถ้าเล่นชู้จะโดนอะไรฮะ
อืม ตัวเองที่จริงแล้วเขาเขาเออ
มึงจะมีพิรุธทำไมเนี่ย
เฮ้ย
อ้าตัวเองทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่
ตัวเองอย่าทำเขานะ
เฮ้ยนี่เธอปกป้องมันใช่เอางี้ใช่ได้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นั่นมันแฟนผม มันจะไปเป็นชู้กับแฟนพี่ได้ยังไง
พวกมึงสองคนเป็นแฟนกันเหรอวะ กูไม่เชื่อ เออหนูเชื่อไหมคะ
อืม ไม่เชื่อ
เอาอีนี่
นี่พวกมึงสองคนรวมหัวกันหลอกกูเหรอฮะ กูเป็นเพื่อนเล่นพวกมึงเหรอ
โอ้ยตัวใหญ่ซะเปล่าเอามือลง ผมว่าพี่กับแฟนพี่ไปเคลียร์ที่บ้านเถอะ ที่นี่ไม่มีใครแย่งแฟนใครทั้งนั้นน่ะ
เรื่องของกูกับแฟนมันจบไปแล้วเว้ย แต่ตอนนี้มันคือเรื่องของพวกมึงสองคนที่หลอกกู เฮ้ยมึงรู้ป่ะว่าใครที่โกหกกูหยามกูเนี่ย แม่งเหมือนมันไม่ใช่ไงกูโคกลาดพร้าวไง ฮะ
แล้วแล้วแล้วพวกพี่จะให้ผมทำยังไงอะครับพี่ถึงจะเชื่อ
เออที่รักตอนนี้เราแบบรักกันนี่ทำไงเหรอคะ
อืม อ๋อ ก็จะแบบงกงกไง
ทำดิ ถูกใช่ไหม
อืม ไม่เชื่อ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไม อืม
โอ๊ย พี่จะเอายังไงเนี่ยไอ้นั่นก็ไม่เชื่อไอ้นี่ก็ไม่เอา
หนูจ๊ะตอนเวลาที่เรารักกันมากๆเนี่ยเราทำกันไงเหรอ
อ๋อแล้วก็แบบ อย่างนี้ไง
ทำ เฮ้ยพวกมึงเป็นตลกกันเหรอฮะกูบอกให้มึงจูบกัน ทำ
ยังไม่เชื่อ ยังไม่เชื่อ ยังไม่เชื่อ
โอ้ยพอได้แล้วโอ้โหขนาดนี้กลับบ้านเถอะกลับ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  อุ้ย อุ้ย โอ้ยเอาไปกินระหว่างวันครับผมกินด้วยกันไหม ไปไปเดี๋ยว
ขอบใจมากนะเว้ยที่มึงช่วยกูไว้อะ ถ้าไม่ได้มึงกูคงตายไปแล้ว
ไม่มีใครตายเพราะกล้วยหรอก
เออยังไงกูก็ขอบใจมึงนะกัน ส่วนเรื่องน้องไอซ์อ่ะ กูเลิกกันนะ
อีกแล้วนะมึงอ่ะ